สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมบิวเพชรยนต์นะฮะคุณผู้ชมวันนี้ผมมี Altis เข้ามาใหม่ 1 คันให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับสำหรับคันนี้ไฮไลท์มากๆ อีก 1 คันเลยก็ว่าได้นะฮะสำหรับคันนี้เป็น altis นะฮะ 1.6 ตัว G นะครับปี 2018 นะครับที่สำคัญเลขไมล์ของคันนี้นะไม่ถึงแสนนะครับเลขไมล์เพียง 93,000 โลเท่านั้นนะครับกับราคาเนี่ยเราขายอยู่ที่ 479,000 บาทเท่านั้นนะครับดอกเบี้ยพิเศษ 2.99 ตลอดอายุสัญญา 7 ปีด้วย ดอกเบี้ยถูกๆแบบนี้นะคุณผู้ชมจะทำให้คันนี้นะซึ่งมีราคา 479,000 เนี่ยผ่อนอยู่งวดละแค่ 7,900 บาทเท่านั้นนะครับ 7,900 บาทเท่านั้น อันนี้นับจากฟรีดาวน์นะคุณผู้ชมฟรีดาวน์แบบไม่เสียเงินสักบาทออกรถเนี่ยผ่อนแค่ 7,900 บาทนะครับในกลุ่มอาชีพของพนักงานบริษัทนะครับที่รับเงินเดือนผ่านบัญชีนะครับข้าราชการเจ้าของธุรกิจนะครับค้าขายแบบขายของตลาดนงตลาดนัดอะไรพวกนี้ได้เรทดอกเบี้ยนี้หมดเลยนะครับต้องบอกแบบนี้นะฮะยกเว้นนิดเดียวนะครับยกเว้น พนักงานบริษัทที่รับเป็นเงินสดนะครับเท่านั้นเองที่เหลือได้หมดเลยนะฮะสวยมากนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่แต่ร้านวันนี้ ผมถ่ายคลิปตอนประมาณ 4 โมงเย็นนะครับของวันที่ 27 เดือน 5 นะฮะ รถเพิ่งเข้ามาประมาณบ่าย 3นะครับสวยมากนะฮะต้องบอกว่าสวยมากไมล์แค่ 93,000 โลนะครับสดๆเลยเดี๋ยวให้ดูสภาพกันสดๆว่ามีตำหนิติเตียนอะไรตรงไหนไหมนะครับแน่นอนนะฮะโฉมนี้นะเป็นกระจังหน้า 2 เส้นเป็นโฉม minor change เรียบร้อยแล้วนะครับกระจังหน้าสวยๆ2เส้นแบบนี้ นะฮะโคมเลนนะครับได้เป็นฮาโลเจนนะครับ multi-reflector โคมใสสวยนะฮะไม่มีลายงานะครับดูสภาพนะฮะเนี่ยกันชนกับแก้มนะครับแนบสนิทติดกันเลยเนี่ยอันนี้คือสภาพรถสดๆเรายังไม่ได้ปรับสภาพอะไรทั้งสิ้นเพิ่งมาถึงร้านและผมถ่ายรีวิวให้ชมเลยนะครับจะได้ดูสภาพรถสดๆเนี่ยว่ามันช้ำมาไหมมันเป็นอะไรไหมนะฮะก่อนที่จะปรับสภาพ นะครับที่คุณผู้ชมดูอยู่ต่อไปนี้นะคือรถที่ยังไม่ได้ปรับสภาพอะไรเลยนะครับสักอย่างเดียวนะครับมาถึงร้านไปโดนน้ำมารอบเดียวนะครับไปฉีดน้ำล้างฝุ่นแค่นั้นเองนะครับเนี่ยผิวพรรณด้านนอกนะครับภายนอกสวยงามเลยเดี๋ยวพาไปดูด้านในต่อนะครับผิวพรรณเนี่ยแทบจะไม่ต้องทำอะไรแล้วฝากระโปรงมีรอยสะเก็ดหินเล็กน้อยนะครับก็เดี๋ยวฝากระโปรงเนี่ยจะต้องเก็บรูปสีกันนิดนึงนะฮะอันนี้ก็ต้องแจ้งตามตรงนะครับกันชนด้านหน้าเนี่ยเท่าที่ดูจากสภาพและนะฮะ ไม่น่ามีอะไรจะต้องเก็บนะครับรอยสะเก็ดหินน้อยมากสำหรับคันนี้ฝากระโปรงก็เหมือนกันรอยสะเก็ดหินน้อยนะครับก็จะมีรอยฝุ่นไอ้พวกนี้เอาออกพวกนี้ไม่ใช่รอยสะเก็ดหินโอเคตัดออกเพราะฉะนั้นฝากระโปรงเนี่ย ถือว่าสะเก็ดหินน้อยมากเหมือนกันนะครับสวยๆเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูที่ ล้อแม็กแล้วก็ยางต่อนะครับแม็กนะครับได้แม็กอลลอยเดิมนะฮะ two-tone ปัดเงาสวยๆแบบนี้นะครับแม็กเดิมจากโรงงานเนื้อแม็กไม่มีร่องรอยการขีดกันข่วนถลอกอะไรเลยนะครับแม็กเดิมๆเต็มๆนะฮะตัวนี้ตัวปียางเนี่ยขอดูยางนิดนึงไม่แน่ใจว่ายางอะไรได้เป็นยาง Bridgestone นะครับ Bridgestone ปีเนี่ยหาปีแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นปี21 22นี่แหละนี่ปี22นะครับยาง Bridgestone ปี22เพิ่งเปลี่ยนยางมานะครับดอกยางร่องยางเหลือเยอะแยะนะครับดูสภาพนะครับเบ้าโช้คและซุ้มล้อนะฮะสวยๆเลยเห็นไหมฮะเนี่ยแต้ม mark โรงงานยังอยู่ครบถ้วนนะฮะซีลทางมะพร้าวเนี่ยขนาดโดนฝุ่นยังเห็นเป็นรอยชัดๆอยู่แบบนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่สวยงามนะฮะรถเดิมๆนะครับรถหน่วยงานนะครับมือเดียวจากป้ายแดงนะฮะ โอเคคุณผู้ชมขออภัยนะฮะมาดูกันต่อเมื่อกี้ลูกค้ามาดูคันนี้พอดีเลยนะครับเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมชัดคุณผู้ชมนะฮะถือว่าสวยงามนะฮะและสวยเดิมนะครับเนี่ยกงแก้มนะเคาะไปเนี่ย นะครับดังแบบนี้เลยนะฮะเดิมๆนะครับเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดนะครับกระจกมองข้างได้เป็นปรับไฟฟ้านะฮะมีไฟเลี้ยวในตัวได้เป็นสีเดียวตัวรถนะครับมือเปิดนะครับได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันมีกิฟโครเมียมติดมากระจกทุกบานนะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับดูจากความมืดทึบเนี่ยน่าจะเป็น60นะฮะดับบานหน้า40นะที่เหลือ60นะครับนี่กระจกเดิมแท้ทุกบานโลโก้โตโยต้าติดอยู่นะครับกระจกเดิมแท้ทุกบานรถเนี่ย รถทุกคันของทางเพชรยนต์นะครับเราคัดเกรด A เข้ามาขายนะฮะเกรด A ในเรื่องของโครงสร้างนะครับเดิมแท้ 100% นะฮะไม่คดไม่งอนะฮะเนี่ยนะครับเดิมๆนะครับ เนี่ยแผ่นเพจ นะฮะแผ่นเพจ ปี18เห็นนะคุณผู้ชมแผ่นเพจนะครับหัวน็อตนะฮะเดิมๆไม่เคยขยับนะครับภายในเนี่ยคันนี้ค่อนข้างจะสวยเหมือนกันนะฮะสวยเลยทีเดียวนะฮะไม่ช้ำนะครับมีแค่รอยเปื้อนนิดหน่อยที่เราจะต้องทำความสะอาดตามสภาพอยู่แล้วเวลาเข้ามาเราก็ต้องสปาอะไรพวกนี้นะฮะแต่เบาะเนี่ยไม่ฉีกไม่ขาดไม่ยับไม่ย่นเลยนะฮะแทบจะไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับอันนี้ก็ตัวที่เข้าสู่เช็คระยะของเขานะฮะเข้าอีกทีหนึ่งไมล์100,000นะแสนกับ600ตอนนี้ 93,000 โลนะครับเพิ่งจะเข้ามาหมาดๆเองนะฮะพวกตรวจสอบสภาพของเขานะฮะหัวเกียร์นะฮะเดิมๆนะครับคอนโซลสวยๆหัวน็อตต่างๆสวยสมบูรณ์นะครับเนี่ยตัวแก้มนะครับ นี่ นะฮะเป็นอีกหนึ่งคันนะคุณผู้ชมช่วงนี้มีแต่ไมล์น้อยๆเข้ามานะครับใครชอบนะฮะรีบนิดนึงนะครับแล้วได้ดอกเบี้ยพิเศษ 2.99 ด้วยนะฮะซึ่งมันไม่เคยมีมาก่อนนะครับได้ 2.99 เนี่ยตามหลักแล้วเนี่ย 479,000 เนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วผ่อนประมาณ 9,000 กว่าเลยนะคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยผ่อนอยู่แค่ 7,900 บาทเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะรีบตัดสินใจนะครับต้องบอกตามตรงนะฮะรีบตัดสินใจ ตัวรถเนี่ยไมล์น้อยๆก็หายากอยู่แล้วนะฮะและยิ่งเจอดอกเบี้ยนี้ยิ่งยากเข้าไปใหญ่นะครับฝากกันนิดนึงนะฮะสำหรับใครที่ชื่นชอบตัว Altis นะครับด้านหลังมาดูกันต่อนะฮะไฟท้ายเนี่ยได้เป็นไฟท้ายเดิมเดิมแท้นะครับเป็น LED ด้วยนะฮะสำหรับไฟท้ายตัว Minor Change นะครับซึ่งเป็นตัวโฉมปี 17 ขึ้นไปนะฮะจะได้เป็นตัวไฟท้าย LED แบบนี้นะฮะเซ็นเซอร์หลังนะครับติดมาให้แล้ว 2 จุดนะฮะจากหน่วยงานเดิมนะครับเป็นรถหน่วยงานเขาติดมาให้ 2 จุดแบบนี้นะครับซึ่งปกติไม่มีนะครับฝาท้ายเปิดได้จากรีโมทกดค้างไว้นะฮะบางคนกดทีเดียวนะฮะไม่ติดต้องกดค้างนะโอเคนะครับมาดูกันต่อในส่วนของด้านหลัง เริ่มที่หัวน็อตก่อน นะฮะหัวน็อตด้านหลังนะครับเดิมๆนะฮะนี่ นะหัวน็อตคมๆกริบๆแบบนี้นะครับซีลเนี่ยเอาเล็บจิกเข้านะเห็นไหมเล็บกดไปเบาๆเนี่ยเป็นรอยเลยนะครับซีลเดิมไฟท้ายเดิมฝาท้ายเดิม นี่ไทยโคอิโตะนะครับโลโก้โตโยต้า นะฮะของแท้แน่นอน 100% นะครับ สวยๆเดิมๆนะฮะไมล์ 93,000 โลคุณผู้ชมคันนี้นะฮะดูด้านหลังนะครับเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่เนี่ยผมมีให้ครบหมดนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับ เม็ดอาร์คด้านหลังเดิมๆนะครับไล่เรียงตั้งแต่เม็ดแรกขึ้นมานะฮะซีลทางมะพร้าวเดิมๆนะฮะสีเป็นสีขาวแบบนี้นะครับซีลทางมะพร้าวด้านหลังนะฮะต้องเป็นสีขาวแบบนี้นะครับถ้าเป็นสีเดียวกับตัว body รถเนี่ยถ้าเป็นสีเนี้ยนะครับสันนิษฐานได้เลยว่าโดนสาดสีมานะฮะก็อาจจะมีชนมาด้านหลังนะฮะซ่อมซีลอะไรพวกนี้นะครับแต่อันนี้มาเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คกลมๆคมๆตั้งแต่เม็ดแรกนะเห็นใช่ไหมฮะผ่านกล้องแบบนี้ยังมองเห็นชัดแบบนี้ถือว่าสวยงามนะครับซีลทางมะพร้าวเดิมๆด้านหลังสวยเลยนะขออนุญาตหมุนกล้องนิดนึงนี่ นะครับซีลด้านหลังนะด้านท้าย ซีลเดิมๆนะงดงาม นะครับ ประมาณนี้ อีกจุดหนึ่งที่จะต้องดูนะฮะด้านหลังนี่นะครับคานด้านหลังนะครับต้องเดิมๆแบบนี้นะฮะรถมือสองนะครับเม็ดอาร์คคมๆกลมๆซีลนะฮะซีลรอยซีลต่างๆนะฮะก็ต้องไม่มีอาตะเข็บนะฮะต้องไม่มีการโดนแกะโดนแงะออกมานะครับถือว่าสวยมากนะฮะสำหรับคันนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันต่อด้านขวานะครับคุณผู้ชม โอเคนะฮะไปต่อนะครับสำหรับด้านหลังนะฮะ ขออภัยด้านขวานะครับเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดนะครับคุณผู้ชมงดงามเลยนะฮะเนี่ยดูนะครับตัวบอดี้ต่างๆนะครับไม่มีลักยิ้มไม่มีคดไม่มีงอนะไม่มีบุ๋มไม่บุ๋มเข้าไปเลยนะครับประตูหลังเนี่ยอันนี้อะไรเดี๋ยวให้ดู อ๋ออันนี้รอยส่งกระปรกนิดนึงนะฮะขูดออกนะครับเนี่ยเอาเล็บถูก็ออกแล้วเอามือถูก็ออกแล้วนะครับไม่ใช่เป็นรอยอะไรนะครับถือว่าสวยเลยนะฮะสำหรับในเรื่อง body ของภายนอกนะครับหลังคานะไม่มีตีลังกากลับหลังมาอย่างแน่นอนนะครับรถของทางเพชรยนต์ทุกคันนะครับเน้นย้ำว่าทุกคันนะฮะแก้มด้านขวาเดิมๆนะครับนี่ นะครับให้ดูภายนอกกันให้เรียบร้อยก่อนนะครับเนี่ย คู่กันนะฮะไม่มีแบบรอยเปิดรอยเปื้อนนะฮะไม่ เขาเรียกว่าแนบสนิทถือว่าสวยเลยแบบนี้นะครับจัดว่าเด็ดนะฮะเดี๋ยวลองขึ้นไปดูนะฮะบนตัวรถกันนะครับ โอเคนะครับเบาะนะฮะคนขับและก็คนนั่งนะครับเป็นเบาะหนังสีเบจทั้งคันนะฮะสำหรับตัว Altis นะครับแอร์แบ็กทั้งคันเนี่ย7ใบนะครับพวงมาลัยหนัง multifunction เดิมๆนะครับฝั่งซ้ายนะฮะเอาไว้ control เครื่องเสียงนะครับ FM AM CD นะฮะได้หมดเลยเครื่องเสียงตัวนี้นะครับ USB AUX ได้นะครับแอร์นะครับได้เป็นอนาล็อกนะฮะปรับได้4ระดับนะครับแอร์ธรรมดานะฮะเรียกภาษาบ้านๆนะครับหัวเกียร์นะครับนี่เป็นเกียร์ออโต้หัวเกียร์สวยๆนะครับไม่สึกไม่หลอเกียร์ออโต้ CVT 7 speed นะครับสำหรับตัว Altis นะโฉมปี 17 แต่คันนี้เป็นตัวปี 18 นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งคันที่สวยงามและสวยเดิมนะฮะหัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับอะไรเลยนะครับหัวน็อตเสาบีเดิมๆคุ้มนะคุณผู้ชมใครได้ไปก็จัดมานะครับจัดมาเลย นี่เดิมๆนะครับสติกเกอร์ลมยางติดอยู่ครบถ้วนนะฮะเดี๋ยวลองขึ้นรถแล้วก็ไปลองสตาร์ทเครื่องดูนะคุณผู้ชมจัดว่าเด็ดนะครับ ผมสตาร์ทเครื่องในขณะที่เปิดประตูอยู่ด้วยนะโอเคจะได้ยินเสียงเครื่องกันนะครับเหยียบเบรกกดปุ่ม เรียบร้อยทีเดียวรู้เรื่องนะครับดูเลขไมล์นะฮะ 93,000 โลนะฮะเลขไมล์ 93,000 โลนะไม่ใช่ว่าหากันง่ายๆนะคุณผู้ชม Altis เนี่ยโฉมเนี้ยนะฮะคันนี้ปี 18 นะครับรถผ่านมาแล้ว 5 ปีแต่เลขไมล์แค่ 93,000 โลนะวิ่งปีหนึ่งหมื่นกว่าโลเองนะครับ ปีว่าหมื่นปลายๆนะไม่ถึง 20,000 นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มเนี่ยดูเบาะด้านหลังนะแน่นๆนะครับมีรอยตรงนี้นิดนึงนะเดี๋ยวเราจัดการให้ใหม่นะครับ ก็ตามสภาพนะคุณผู้ชม 5 ปีเนี่ยมันก็มีผ่านการใช้งานมาบ้างนะแต่คงสภาพเบาะไว้ได้ขนาดนี้ไม่ฉีกไม่ขาดไม่ช้ำเลยเนี่ยถือว่าดูแลดีนะหน่วยงานเดิมใช้งานน้อยนะครับสวยงามนะฮะ มีรอยเจิมมาด้วยปกติไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะนานๆจะเห็นทีนะตรงนี้เดี๋ยวเราลบได้นะถ้าใครไม่ชอบไม่ถูกใจนะครับเป็นอีกหนึ่งคันที่อยากจะแนะนำนะ 479,000 ใครสนใจรีบโทรมานะฮะ 0855366287 นะครับผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะเบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะฮะก็ลอง add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูนะครับในเรื่องรายละเอียดของตัวรถนะฮะเรื่องรายละเอียดที่ เรียกว่า ของตัวรถคันนี้ที่ผมข้ามไปเนี่ยมีตรงไหนที่ข้ามหรือสงสัยเนี่ยรีบโทรมาสอบถามนะครับคันนี้ผมบอกได้เลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอนไมล์น้อยๆแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้นะเดี๋ยวไปดูกันต่อในเรื่องของโครงสร้างด้านหน้าตัวรถห้องเครื่องกันนะครับเชิญครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องนะแน่นอนนะครับเครื่องยนต์เนี่ยได้เป็น Duo VVTi อยู่แล้วนะครับเครื่องยนต์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทนนะฮะแท็กซี่เนี่ยวิ่งกันมาเป็นล้านคุณผู้ชมนะฮะแต่คุณผู้ชมไม่ต้องกังวลนะครับคันนี้เป็นรถหน่วยงานนะฮะเล่มมีให้ดูนะครับประวัติศูนย์มีให้ดูนะฮะเลขไมล์แค่ 93,000 โลนะฮะเลขไมล์ไม่กลับไม่กออย่างแน่นอนนะครับรถหน่วยงานไม่แท็กซี่ไม่ติดแก๊สนะฮะดูสภาพของห้องเครื่องซะก่อนนะฮะแห้งสนิทนะฮะไม่มีคราบไหลเยิ้มของของเหลวของน้ำมันไหลรั่วซึมออกมาให้เห็นนะฮะจุดคอท่อต่างๆนะครับมีแต้ม mark โรงงานแต้มสีโรงงานอยู่ครบถ้วนเลยนะเนี่ยนะครับ สวยนะคุณผู้ชมคันนี้ใครได้ไปก็ไม่เสียแรงแน่นอนนะครับ นี่เม็ดอาร์คเดิมๆคมๆกลมๆนะตัวเบ้าโช้คนะครับเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สมควรดูเลยนะสำหรับรถมือสองนะครับเบ้าโช้คเนี่ยเป็นสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้นะฮะเนี่ยโครงสร้างเดิมๆเม็ดอาร์ครอยซีลต่างๆนะครับไล่มานะฮะ 3L นะครับงดงาม นี่ นะฮะสีเดิมๆนะครับอันนี้ห้องเครื่องเรายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดมันก็จะยังมีฟงมีฝุ่นอะไรให้เห็นบ้างนะแต่ก็เป็นเรื่องดีนะครับเวลามีฝุ่นเนี่ยถ้ามีคราบไหลเยิ้มของน้ำมันไหลรั่วซึมออกมาให้เห็นเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นได้ทันทีเลยว่ามันมีคราบนะมันมีคราบของเหลวนะฮะดิสเบรกนะฮะขออภัยดิสเบรกปั๊มเบรกนะฮะปั๊มเบรก ABS นะครับดิสเบรก4ล้อนะฮะสวยๆงามๆเบ้าโช้คเดิมๆนะครับตาปั๊มโตโยต้าฝากระโปรงเนี่ยเดิมๆนะครับ เดิมๆเลยหัวน็อตนะครับนี่ ซีลเดิมนะครับฝากระโปรงเดิมๆซีลเดิมๆเอาเล็บจิกเข้าเดี๋ยวโฟกัสให้ ซีลเดิมๆเอาเล็บจิกเข้าแบบนี้นะครับสวยๆเดิมๆนะฝากระโปรงหัวน็อตกลมๆนะเอาบางเนี่ยหัวรูกลมๆนะครับไม่เลียวนะครับเม็ดอาร์คคมๆกลมๆแบบนี้นะครับสติกเกอร์เหรียญบาทอะไรต่างๆติดอยู่ครบถ้วนหมดนะครับสติกเกอร์มก.สติกเกอร์โรงงานนะครับอยู่ฝั่งนี้ สวยๆเดิมๆนะฮะก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับตัว Altis นะฮะมีเข้ามาใหม่ ค่อนข้างตอนนี้มีเข้ามาไม้น้อยๆเนี่ย2คัน3คันแล้วนะครับสวยเลยนะฮะสำหรับ Altis ช่วงนี้ที่เข้ามานะครับคันนี้ไมล์น้อยด้วย 93,000 โลแล้วก็ราคาถือว่าไม่แรงนะฮะช่วงนี้ Altis ราคาขึ้นด้วยนะครับแต่เนื่องจากเราได้ดอกเบี้ย rate ต่ำนะฮะมันจะทำให้คันนี้ผ่อนอยู่แค่ 7,900 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ Altis 1.6G ปี 2018 นะครับราคาอยู่ที่ 479,000 บาทนะดอกเบี้ยพิเศษ 2.99 ผ่อนที่ 7,900 บาท ตลอดอายุสัญญา 7 ปีหรือใครอยากจะผ่อนน้อยก็ได้นะฮะ4 ปีดอกเบี้ย 2.59 นะครับ 5 ปีดอกเบี้ย 2.79 นะครับ 6 และ 7 ปีดอกเบี้ย 2.99 นะครับก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะก็รีบติดต่อมารีบโทรมาหาผมนะครับบิวเพชรยนต์นะฮะ0855366287 นะครับผมบิวเพชรยนต์นะเบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงผมขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะครับสวัสดีครับ